อันนี้วันธรรมดานะครับนี่ท่ารถเมล์ เห็นไหม คนเยอะมาก ฝรั่งซื้อน้ำ มะพร้าวกับน้ำส้มอยู่เลย ดู แล้ววันนี้วันพุธอ่ะครับวันนี้วันพุธอะครับ ดูคนเพียบเลย อีกสักพักก็คงจะหายนะครับ คนอยู่ในห้างยังเยอะครับ ถนนเนี่ยน้อยเลย ในห้างนี่เยอะเลย ในห้างนี่รอต่อคิวจ่ายเงินแคชเชียร์เต็มไปหมด โอ้จ่ายกว่าจะเสร็จหมดห้างก็คง5 ทุ่มกว่าครับ ดูแลยังหยิบจ่ายใช้สอยกันอยู่เลย คนจีนจะเยอะมากกว่าฝรั่งเลยนะครับ ถึงว่าทำไมบิ๊กซีปิดเที่ยงคืน นะครับรถบนถนนยังเยอะเลยเห็นไหม ติดเลยครับ